พี่ให้เราเลือกก่อน เด็กผู้วามสองวงเงินรวมกันนะ <laughs> ที่เหลือทำไฮบริดนะ โอเค
เอาสีดำดีกว่า
เอาสีดำนะ มาจากไหนวะ อยู่ที่ไหน
อยู่พนมสารคาม
อยู่พนมนะ โอเค ให้แกะเองเลย ของเก่ายังไม่เคยใช้ iPhone ใช่ปะ
ยังไม่เคยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวทำ ID ให้ก่อน iPhone เครื่องแรก แหมจะหล่อเลยนะ <laughs> ยิงสองคันนะ บนล่างนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวติดฟิล์มให้ก่อนนะ ทำ ID เพิ่มไป อันนี้คือ iPhone เครื่องแรกเลย
อ่า
เคยใช้อะไรมาก่อน
เคยใช้11มาก่อน
11มาก่อน โอเค
ใช่เป็นของแม่
ของแม่ อ๋อ อันนี้คือของเราเครื่องแรก
ใช่ครับซื้อเองเครื่องแรก
เครื่องซื้อเองเครื่องแรก ผ่อนไหวนะ
ไหว
สบายนะ
สบาย
โอเค
อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือ8ริวฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว